วงการบันเทิงได้สูญเสียกับการจากไปของพระเอกตลอดกาลและศิลปินแห่งชาติสมบัติ เมทะนีที่เสียชีวิตด้วยโรคชราในวัย 85 ปี ทางด้านครอบครัวนั้นยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ โดยเฉพาะทางภรรยาอย่างคุณตุ๊กาญจนาเมทะนีที่ยังมีความโศกเศร้าและร้องไห้เป็นระยะ สำหรับบรรยากาศงานรดน้ำศพณศาลาพ่วงจินดาวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน มีพี่น้องคนในวงการบันเทิงเดินทางมาร่วมงานไว้อาลัยกันอย่างเนืองแน่น เช่นคุณจิ๊กนวรัตน์ อุมวิยดา รองเขามูลคดี กรุงศรีวิไล ฤทธิ์ลือชา เอกพันธ์และบินบรรลือฤทธิ์ รวมถึงแม่เมาสุดาชื่นบานและยังมีอีกหลายท่าน รวมไปถึงนางเอกคู่ขวัญตลอดกาลอย่างคุณอรัญญานามวงศ์ที่มาเปิดใจเกี่ยวกับพระเอกตลอดกาลคนนี้ถึงเรื่องราวในอดีตที่เคยแสดงร่วมกันค่ะ
เราก็ตกใจแล้วก็เขาก็เลย เล่าให้ฟังว่า ลุงอะไปพี่แอ๊ดไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือหลับ พอรู้อย่างนั้นก็ ใจก็เบามันเรียกว่าเป็นอานิสงส์ของพี่เขานะพี่ก็มีบุญมากนะที่ไป อย่างนี้ เรื่องแรกที่เล่นกับ พี่แอ๊ดคือเรื่องเกาะสว่างหาดสว่าง ตัวพี่แอ๊ดบอกเองว่าทำงานกับเปี๊ยกมาทั้งหมด200กว่าเรื่อง ประทับใจอะไรเป็นพิเศษเหรอ ทุกอย่างของเขาก็พิเศษอยู่แล้วอ่ะพี่แอ๊ดเป็นคนพิเศษอยู่แล้วเพราะว่าพี่แอ๊ดเป็นคนสนุกสนานแล้วก็ไม่มีพิษมีภัยอะไรกับใคร แล้วเป็นคนที่ เป็นตัวอย่างที่ดีของนักแสดงผูกพันค่ะผูกพัน ก็เหมือนคนในครอบครัวกันเลยมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้ในทุกๆเรื่องเลย ในใจก็นึกขอให้พี่ไปอยู่ในที่ที่พี่มีความสุขแล้วก็เชื่อว่าพี่จะต้องอยู่ในสวนสวรรค์หรือว่าอยู่ในภพภูมิที่ดี พี่แอ๊ดเป็นคนน่ารักเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่วันแรกที่เจอกันจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังเป็นอย่างนี้กันคือเจอกันเมื่อไหร่เราก็จะแบบ happy อ่ะค่ะ
เรียกว่าสมกับคำว่าเป็นพระเอกตลอดกาล
อ๋อแน่นอนสมเลยสมเลย
การจากไปของพระเอกตลอดกาลสมบัติ เมทะนีเมื่อเช้าวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมา ก็เรียกได้ว่าสร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับคนในวงการบันเทิงเป็นจำนวนมากนะคะ ทางเติ้ลตะวันนั้นก็มีการแสดงความเสียใจกับครอบครัวเมทะนี พร้อมเผยว่าตัวเขาก็เคยได้ชมผลงานของอาแอดและขอยกให้อาแอดนั้นเป็นไอคอนของพระเอกตัวจริงค่ะ
เนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยเราทำอยู่ประมาณ สมัยเด็กๆก็เราก็เคยแบบเดินผ่านไปผ่านมาในกองถ่ายแล้วก็เคยเจอท่านนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในวงการบันเทิงเลยนะครับลุงแอ๊ดนี่ถือว่าเป็นไอคอน ของหนังไทยนะครับแล้วก็เป็นไอคอนของพระเอกตัวจริงนะครับ แม้กระทั่งอายุ80แล้ว85นะครับท่านก็ยังดูดีแล้วก็ยังดูเป็นพระเอกอยู่นะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวเมทะนีด้วยนะครับ แล้วก็ ขอแสดงความเสียใจกับ คนในวงการด้วยเพราะว่าเราได้สูญเสียบุคคลสำคัญแล้วก็เป็นบุคคลต้นแบบหลายๆเรื่องนะครับในวงการบันเทิง
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ